สวัสดีค่ะ นี้เสี่ยแต้มจะมารับรถแล้วนะคะ มารับน้องฟ้าใสค่ะ น้องฟ้าใส วันนี้วันดี วันนี้วันที่ 29 เป็นวันจันทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอกส เอา จบ อันนี้ก็จะเป็นพานดอกไม้เราเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของรถแม่เสี่ยแต้มค่ะ
เนี่ยเราเนี่ยจังในนี่เนี่ย
นะ
เราอยู่ในนี่เนี่ย
ผมตื่นไม่ไหว
มันตัวเธอซีมันตัว
ตื่นไม่ไหวเลยอ่ะ
จากกระบะไป
ก่อนออกไหว้ศาล
วันนี้
บอกเจ้าที่ก่อนนะคะ
พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ก็มาออกรถ นะครับก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง เฮงๆรวยๆนะครับ อย่างไรก็ให้สมดังปรารถนา เดินทางตลอดปลอดภัยไม่ว่าเดินทาง งานก็เยอะๆอย่าติดขัดอะไรเลยเด้อ
อันนี้ก็ให้เจ้าของรถเขาแหละ ดอกไม้อ่ะ น้องฟ้าใสจะไปอยู่กับเจ้าของ เจ้าของมารับรถแล้ว อ่ะ เอกสาร
วันนี้มาออกรถแล้วเด้อ นะ ก็ ตัดเครื่องเลยก็ได้
ตัดเครื่อง ตอนนี้ก็จะเป็น9 โมง 9 นาฬิกาตรงเป๊ะเลย3 โมง ตอนนี้จบ เรียบร้อยแต่งให้พร้อมค่ะแถมแต่ลม แล้วก็ วาล์วลมเร็วนะคะ สวยงาม กระบะ ย้อนแสง <laughs> ชุดแต่งก็จะประมาณนี้นะ บีบแต่ก่อน เดี๋ยวไม่เอานั้นหนีบไว้ล่ะ
ฮะ ยังไม่ถึง9 โมง
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
9 โมง 9 นาที
ถึงแล้ว
9 นาที
9 นาท
อ๋อี 9 โมง 9 นาทีอ๋อต้องรอ 9 โมง
รอ9 นาที
9 นาทีนะคะ
นี่นาทีของแม่
<laughs>
ตอนนี้แม่มาไหว้ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ นี่คือไหว้ อารมณ์เปิดเตรบเออใช่
หน้าเลด
แต้มไม่คืนนะได้แม่
ใครสนใจ ติดต่อสอบถามได้นะคะ
ให้แม่ไหว้หน้ารถ
ชอบแบบไหนอยากแต่งแบบไหนบอกได้ค่ะ
ทำมันครับ
จัดให้ได้
เนี่ยเรียกรู้เลย ไม่ออก
เอาดำลง
แรงนะแม่
ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ โอ้ แม่บีบแต่ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็คำคูณคำคูณเออ
นี่เลยของดี
โอ้ แสบหูมากเลย
แสบหูเลยแม่กดครั้งแรกสะดุ้งเลยอะ เอาลองเหยียบคันเร่งเหยียบเท้าดูดิแม่เหยียบคันเร่งดูดิ นี่คันเร่งอยู่ฝั่งนี้นั่นแหละ
เจ้าของรถขับก่อน <laughs> ลูกชายขับทีหลัง
เฮงๆรวยๆเด้อเสียแต้มไปแล้ววันนี้
อันนี้ก็จะ 9 โมง 9 นาทีก็จะขับออกไปเลยนะคะ
เป็นไงครับ มือ
<laughs> แม่จะขับก่อน โอ้ <laughs> อันนี้เจ้าของรถขับออกก่อน
แม่ลองแล้วแต้มเอ้ย แม่ลองแล้วนี่ไม่เป็นไร
ทำไมเจ้าของรถขับ
<laughs>
ก็แม่ก็ขับได้เลยนะ
ก็ให้เจ้าของรถขับก่อนอย่างนี้แหละ
ไปบ้านยัง
เขาให้
นี่ แค่นี้แหละแล้วก็ยกโบกมือเลยแม่เลื่อนแล้วไม่เป็นไร
แม่ขับออกให้ก่อน
แม่ขับเปิดทางแล้ว
เปิดทางแล้ว
มา 9 โมง 9 นาทีก็ขับออกได้เลย ราบาลอบ
มือยังบอดอกแบบโหลไปเนาะ
<laughs>
แม่บอกว่ากระจอกแค่นี้
18 ล้อก็ขับมาแล้ว
แฟนล้อแม่ก็ขับแล้วสุดยอดครับ
สุดยอด
นี่ครับแม่ยกมือเลย แล้วก็มือแม่ หนึ่งสอง นี่ครับ หน้ารถด้วยแม่ แป๊บ จะถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายรูปส่งรถค่ะ
ตอนตีรถมันเงียบจะหรอ ยัง
รู้แล้ว
9 นาที
นี่ก็
นาทีแล้ว
เหลืออีก6 นาที <laughs> น้องฟ้าใสไปอยู่บ้านใหม่แล้ว เจอ ไปอยู่กับเจ้าของค่ำๆคูนๆนะคะ ร่ำรวยหาเงินหาทองค่ะ
ไปกับคน เดินยาวเลยก็ บะสุดจัดเลย
<laughs>
แบบเขาเลย
เอาตังค์ด้วย
ฮะ
เก็บตังค์อีก
ไม่รู้ตังค์ใคร ซื้อหวยดีกว่า
ดวงดีอะดวงดีอะ มากับดวง
ยอดเลยแม่
001
ซื้อหวย
ทำไมเหรอ
แม่เก็บตังค์ได้
เก็บได้เงิน คนอื่นยืนอยู่นี่ไม่มีใครเห็น
ผมเดิน ผมเดินเก็บตังค์รอบตรงนี้
อันนี้เดินข้ามมานี่
ยืนอยู่นี่แบบไม่มีใครเห็นค่ะ
จะไปตังค์ด้วย
แม่เก็บตังค์ได้20 บาท
มีตังตาบาทไหมแม่ ตังเหรียญ ใส่กับหน้ารถเลย ใส่เลยใช่ไหม
ไม่ได้อันนั้นใส่ให้พระ
นี่ใส่พระ นี่ใส่กับตรงเกะเลยเกะไปเลย ขึ้นกับแม่นั่นแหละแม่ครับ
คราวนี้ก็ได้เวลาค่ะ
แม่ขึ้นรถไปด้วยเลย
แม่ขึ้นกับคิวแต้ม
นั่นแหละ
ครับ
ไปแล้ว
เสี่ยแต้มไม่ได้ขับเองนะคะให้พี่ชายมาขับให้ก่อนค่ะขับเข้าวัดจะเอาไปเจิมที่วัดบ้านกรวดนะคะ
เข้าวัด ไปเด้อมาหาโชคหาลาภ
ได้เวลาแล้ว
ฟ้าใสเอ้ย
น้องฟ้าใส เฮงเฮงรวยๆค้ำคูณค้ำคูณ เอาไปถึงก็จะเข้าวัดก่อนเลยนะคะก่อนเข้าบ้านนะคะเอาไปให้หลวงพ่อเจิมก่อน บาย ไปแล้วฟ้าใส โอ้ลั่นแต่
ไปแล้วครับ
ลั่นลั่นค่ะ นี่เสี่ยแต้มขับรถกระบะตาม
ไป หาเงินหาทองเด้อฟ้าใสเอ้ย
บ๊ายบาย เสี่ยแต้มบอกบ๊ายบาย เฮงๆรวยๆเด้อเสี่ยแต้ม
คลิปนี้ก็
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ยังไงใครสนใจรถคันไหนก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs> ถ่ายกันเองแล้ว